สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ Canon canonet QL17 นะ 2 ตัวนะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน ก็เจ้าของแจ้งมา รหัส 40910 018 ทำ cla แล้วก็ 622 200 ทำ cla เหมือนกัน แล้วก็มีแจ้งมาเพิ่มเติมเนาะ กดชัตเตอร์ไม่ทำงาน แล้วก็ใบเบสไม่ปรับตามค่ารูรับแสง มา ทีนี้มาดูกัน ตัวไหนเอ่ย นี่นะ 409 018 ตัวนี้ cla เฉยๆนะครับ ก็คือตัวกล้องทำงานมาปกติอยู่แล้ว แล้วก็พี่หนึ่งใส่ถ่านไว้อยู่นะ ใส่แบตไว้อยู่นะครับ ออโต้ทำงานทุกอย่างมาปกติอยู่แล้ว เพียงแต่เลนส์ชิ้นหน้าเนี่ย มันเป็นฝ้าเนี่ย ถ้ามองเนี่ยจะเห็นเลยเห็นไหม มันเป็นฝ้าหนานะ แล้วก็เอาไม่ออกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าจะใช้ดีๆเนี่ย ต้องหาอะไหล่เลนส์ชิ้นหน้าเนี่ยเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยยังใสอยู่นะครับ ก็จัดการทำความสะอาดไปให้หมดแล้วนะ ถอดออกมาล้างในช่องมองอ่ะ เดี๋ยวดูในช่องมองกัน เห็นไหมเอ่ย ช่องมองใสนะ แล้วทีนี้พี่หนึ่งจะกดเช็คแบตนะครับ มันจะมีเข็มลงมาที่สีฟ้าๆนะ เห็นไหม อันนี้เช็คไฟนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในกัน ส่วนใหญ่ Canon รุ่นพวกนี้เนี่ย ชิ้นเลนส์จะเป็นฝ้าเร็วนะครับ เป็นฝ้าเป็นราเร็ว เพราะว่าเหมือนกับว่ามันชื้นมาเยอะมากนะ แล้วก็จัดการทำความสะอาด บุวัดแสง บุกันแสงเนาะ ด้านล่างด้านบน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยข้างใน แล้วด้านข้างฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ข้างในเนาะ จัดการให้หมดแล้ว ไอ้คราบพวกนี้เดี๋ยวจะเช็ดออกให้อีกทีนะครับ ก่อนแพ็ค เลนส์ข้างในถอดออกมาล้างแล้วนะ เลนส์ชิ้นหลังยังใสอยู่นะครับ มีฝ้าจางๆนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เหน่งจะ test ให้ดูเลยแล้วกัน ไปที่ Shutter B ก่อน Shutter B นะ f 1.7 เบสเปิดหมดนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีฝ้าใช่ไหม นี่แหละ ถ้าถ่ายในแสงปกติ น่าจะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าย้อนแสงแรงๆเงี้ย ภาพจะฟุ้งนะครับ แต่บางคนก็ชอบนะ เอาไว้ถ่าย portrait สวย ภาพฟุ้งๆเนี่ย แล้วก็ อ่ะ F16 Shutter B F16 ต่อมา speed 4 พี่เหน่งจะเปิดไปที่ 1.7 นะครับ อีกทีนะ ต่อไป 8 15 30 60 125 250 แล้วก็ 500 ทีนี้เรามาที่ auto นะครับ auto 1:60 นะ แล้วดูที่ช่องเห็นไหมเบสปรับตามค่าแสงนะครับ แล้วถ้าปรับมาที่ 125 มันก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างเงี้ยแสงไม่พอกดไม่ลงละ เห็นไหม เดี๋ยวพี่หนึ่งจะเอาโคมไฟส่อง ถ่ายได้แล้ว นะครับ ออโต้ทำงานปกติ ตัวกล้องมาทำงานปกตินะ ขึ้นฟิล์ม อันนี้ยังอยู่ในออโต้อยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ แสงไม่พอจะถ่ายไม่ได้ speed สูงไปอ่ะ เดี๋ยวลด speed ลงมา 1:30 เห็นยัง เข็มจะอยู่ที่ 2.8 เห็นไหม ถ่ายได้แล้ว ทั้งหมดตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ เสียอย่างเดียวเลนส์ชิ้นหน้าเป็นฝ้าเนี่ย ถ้ามองเนี่ยจะเห็นเลย เป็นฝ้าที่ล้างไม่ออกนะครับ เนาะก็เดี๋ยวก่อนแพ็คใส่กล่องพี่หนึ่งจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปไว้ แล้วก็จะส่งให้เจ้าของดูอีกทีเนาะก่อนแพ็คอ่ะมาตัวต่อมาตัวนี้ 622200 ตัวนี้ cla แล้วก็กดชัตเตอร์แล้วเงียบชัตเตอร์ไม่ทำงาน แล้วก็มีใบปรับรูรับแสงไม่ทำงาน ก็คือหลักๆ เดี๋ยวหมุนฟิลเตอร์ก่อน หลักๆคือ cla จัดการหมดละ ตัวนี้เลนส์ใสมาก เห็นไหม ต่างจากตัวนี้เยอะเลยนะให้ดูชิ้นเลนส์ก่อน ช่องมองจัดการให้แล้วนะครับเดี๋ยวดูโฟกัสนะ เห็นไหมทีนี้จะเช็คแบตให้ดูเข็มไปที่สีฟ้าๆนะ เห็นไหมเอ่ยตัวนี้ ภายในบุกันแสงให้เหมือนกันนะครับ Canon จะบุแบบนี้นะ ด้านบนด้านล่าง ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ แล้วก็ข้างบน ไอ้ตัวนี้มันเป็นคราบฟองน้ำเก่านะครับ พี่หนึ่งถูออกไม่หมดนะ เพราะว่ามันติดจนแบบถ้าถูแรงๆจริงๆอ่ะ สีมันจะลอกนะครับ เลนส์ชิ้นข้างในล้างให้แล้ว นี่สังเกตไหม ตัวนี้ที่บอกว่ากดถ่ายไปแล้วมันเงียบเพราะว่าใบเบสมันเหมือนโดนจาระบีหรือเป็นน้ำมันเหนียวๆมาเนี่ย เห็นไหมครับ สังเกตนะอันนี้ก็ล้างไป3รอบเลย ล้างแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง แล้วก็ล้างอีกที แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ถ่ายได้แล้ว คือถ้ามันโดนน้ำมันมาหรือโดนจาระบีมาเนี่ย มันจะทำให้ใบเบสมันดูดติดกันนะครับ แล้วใบมันก็จะแบบ มันจะเหนียวอะเนี่ย ถ้ามองเนี้ยจะเห็นเลยนะครับนะแล้วก็รูรับแสงมันก็จะเหนียวตาม แล้วก็จะติดตามไปด้วยขึ้นชัตเตอร์ ตอนนี้รูรับแสงอยู่ที่ f16 นะ พี่เหน่งจะปรับไปที่ 1.7 แล้วเวลาขึ้นชัตเตอร์ รูรับแสงต้องไปที่ 1.7 ดูเนาะ เห็นไหม รูรับแสงหาย ไปหมดละ อ่ะ เอาใหม่ ปรับมาที่ F16 แล้ว ปรับกลับไปที่ 1.7 พอขึ้นชัตเตอร์ มันจะดึงเบสรูรับแสงขึ้นไป กดถ่ายได้ ชัตเตอร์ B มา เดี๋ยวดูจากด้านหลังดีกว่า เห็นชัดกว่า ชัตเตอร์ B นะครับ เบสเปิดหมดนะ ต่อไป speed 4 พี่หนึ่งจะไล่เร็วๆไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อไป 8 15 30 60 125 125 นะ 250 แล้วก็ 500 ทีนี้จะมาที่โหมด auto นะครับ speed สัก 1:60 แล้วกันนะ เห็นไหม ทีนี้จะ เพิ่ม speed 250 ใบเบสก็จะกว้างขึ้น อาจจะมองไม่ทันนะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ 1:15 แล้วกัน ใบเบสก็จะเล็กลง มาอีกที 250 มองไม่เห็น แต่เบสเปิดนะ โอเค ทั้ง auto และ manual ทำงานปกตินะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะ พี่เหน่งก็แนะนำให้ auto ไปก่อนก็ได้ จะได้จับ จังหวะได้ อันนี้ปรับ ISO นะ หมุนปกตินะครับ ข้อควรระวังเลย กล้องพวกนี้ พวก Canon เนี่ย อย่าเอาน้ำมัน ไปหยอด ตามร่องพวกนี้นะ ถ้าเห็นว่าเราได้กล้องมาแล้วมันดูฝืดๆ อย่าเอาน้ำมันไปใส่นะครับ เพราะมันจะไหลเข้าไปข้างในนะ ไหลเข้าไปทั้งกลไกข้างในทั้งหมดเลย เนาะ แล้วจะทำให้ใบเบสเนี่ย มันติด แล้วมันจะใช้การไม่ได้นะครับ ชัตเตอร์ B ให้ดูอีกรอบนึง ตัวนี้ไม่มีน็อตปิดข้างหลังมานะ อันนี้ต้องไปหาอะไรใส่เอาเองนะครับ เพราะพี่หนึ่งก็ไม่มีเหมือนกันเนาะ แล้วก็สภาพก็ใช้งานได้นะ แต่เลนส์ดีมากเลย เลนส์ตัวนี้ต่างจากตัวนี้เลยเห็นไหม เห็นได้ชัดเลย ก็จะประมาณนี้ครับ กับ Canon วิธีเลือก เห็นน้องๆหลายคนแบบว่าอยากได้เพราะ f มัน 1.7 ใช่ไหม แล้วไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง ให้ดูที่ชิ้นเลนส์ก่อนเลยนะครับ ถ้าเลนส์เป็นแบบนี้ เนี่ย เป็นมีคราบฝ้า หรือเป็นราตายเนี่ย พวกนี้เนี่ย คือมันจะล้างไม่ออกนะ พอมันล้างไม่ออกมันก็จะทิ้งคราบไว้นะครับ แล้วเลนส์ Canon เนี่ยเป็นเลนส์ที่แบบว่าขึ้นราขึ้นฝ้าได้ง่ายมากเลย พวกตระกูล QL เนี่ย เจอมากี่ตัวก็แบบว่าหนักทุกตัวเลย เนี่ยให้เลือกเลนส์แบบนี้นะ ใสๆแบบเนี้ย ถึงอาจจะมีฝุ่น สมมุติว่าเราไปเลือกตามโกดังใช่ไหม แล้วมันมีแบบมีฝุ่นเกาะหรืออะไรพวกเนี้ย เราลองเอานิ้วเนี่ยถูๆเบาๆก่อน ดูดิว่ามันออกไหม หรือเปิดฝาหลังออกมา ปรับไปที่ Shutter B นะครับ เปิด F กว้างสุดนะ แล้วก็ขึ้นชัตเตอร์ ถ้ามันกดถ่ายได้นะ เราก็กดถ่าย แล้วเราก็ส่อง เอาไฟส่องเข้ามาแบบนี้ เนี่ย นี่ก็จะเห็นเลยเห็นไหม นี่ยังเห็นรอยอยู่เลยแต่มันเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเอาไฟส่องมันก็จะเห็นรอยอยู่แล้ว พวกเลนส์พวกนี้มันเก่าแล้วนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ กับ2ตัวนี้แล้วก็วิธีการเลือกนะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ดีนะ แล้วก็ขนาดกำลังพอดีด้วย แล้วก็เป็นกล้องที่สามารถปรับแมนนวลได้ทั้งรูรับแสง แล้วก็สปีดชัตเตอร์ได้ที่หน้าเลนส์นะครับ ถึงวัดแสงเสียก็ยังใช้งานได้เนาะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ